สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝัน คำทำนายดวงตามตำราโบราณของไทยนะครับ หลายๆคนนะครับมักจะฝันบ่อยมากๆสำหรับอันนี้ นั่นก็คือฝันว่าเห็นเห็ดหรือฝันว่าไปเก็บเห็ด ผมขอทำนายตามตำราโบราณนะครับว่าฝันว่าเห็นเห็ดหรือว่าฝันว่าเก็บเห็ดเนี่ยหลายๆคนบอกว่าหุย มันมีคนฝันเห็นถึงด้วยแหละผมบอกต้องบอกว่าการฝันเห็นเห็ดนี่คนเราฝันเห็นเยอะมากๆนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างเห็ดนี้นะครับ ที่เรานำไปแบบประกอบอาหารทำอาหารกินนะครับ หรือทำไปผัดอะไร ผมบอกเลยว่าการฝันเห็นเห็ดเนี่ยพาคนที่ฝันถึงนะนะครับ กลายเป็นเศรษฐีมาแล้ว ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ยิ่งถ้าเป็นคนที่อยู่ในวงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องของการขอหวยจากเห็ด โดยเฉพาะเห็ดที่มีหน้าตารูปร่างประหลาด หรือว่ารูปร่างต่างๆนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าการที่คุณฝันเห็นเห็ดนะครับ คือคุณกำลังจะได้โชคใหญ่นั่นเอง ลองจินตนาการตามผมครับว่า ถ้าเราฝันเห็นเห็ด เห็ดเป็นอะไรที่แบบออกดอกออกผลเร็วมากๆนะครับ ถ้าเราไปเจอเห็ดตรงไหน อยู่ใกล้ๆตรงนั้นก็จะเจอเห็ด เจอเพื่อนของเห็ดเนาะนะครับ เต็มไปหมดเลยสำหรับใครที่เคยไปเก็บเห็ดหรือว่าฝันเห็นเห็ดก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในรายละเอียดของการฝันเห็นเห็ดนี้นะครับ ผมขอทำนายเลยแล้วกันนะครับ ว่าสิ่งที่คุณคิดหวังไว้ ตั้งใจไว้ จะสมปรารถนาและประสบความสำเร็จนะครับ ดังใจที่คุณหวังไว้ แต่จะต้องแลกมาด้วยการลงมือทำนิดนึงนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณกำลังลงทำลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคุณตั้งใจจริงๆ ผมบอกว่าคุณสำเร็จแน่นอน สำเร็จแบบไหน คุณลองมองดอกเห็ดเวลาที่ออกนะครับ ออกดอกเห็ดเป็นเต็มเลยนะครับ นั่นแหละ สู้อีกนิดนึงนะครับ คุณจะสำเร็จแน่นอน เหมือนกับดอกเห็ดที่กำลังออกดอกออกผลเต็มไปหมดนะครับ ส่วนด้านการงาน การเงินนะครับ คนที่กำลังทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดอยู่ การเงินอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะคุณไปไว้ใจไว้ใจคนผิดนะครับ รู้เท่าไม่ถึงการจนทำให้ตนเองเนี่ยเดือดร้อนในภายหลัง แต่ทางด้านการเงินนั้นถ้าใครฝันเห็นเห็ดเร็วๆนี้ ถ้าคุณเสี่ยงโชคหรือว่าเสี่ยงดวงก็จะมีคุณจะได้โชค นะครับ หรือมีคนเอาเงินมาให้แบบงงๆนะครับ ถ้ามีแบบลูกหนี้ ลูกหนี้ก็จะเอานำเงินมาจ่ายคืนให้ รวมถึงธุรกิจที่คุณทำอยู่จะได้กำไรดีมากๆนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับช่วงนี้คนโสดยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอคนที่ถูกใจ หรือมีใครมาชอบพอ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีปัญหาเรื่องบุคคลที่สามเข้ามานะครับ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นะครับ สำหรับเลขนำโชคเลขมงคลนะครับ ได้แก่ สอง ห้ สอง แปด อย่าลืมนะครับ แม้ฝันนี้จะเป็นฝันดีนะครับ คือโดยรวมส่วนมากเป็นฝันที่ดี แต่อย่าลืมหมั่นสะสมบุญนะครับ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์นะครับ หมั่นฝึกสมาธิใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆวัน รวยๆเฮงๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสามารถสนับสนุนสินค้าของเราได้ที่ Shopee และ Facebook เพียงเข้าไปใน Shopee หรือ Facebook พิมพ์คำว่า Image Baby Shop แล้วกดค้นหา คุณจะได้พบกับสินค้าแม่และเด็กมากมาย สินค้าคุณภาพราคาย่อมเยานะครับ ผมคัดสรรสินค้าทุกชิ้นนะครับ มาเพื่อลูกของผมนะครับ สโลแกนของร้านของเราคือ ลูกของคุณคือลูกของเรานะครับ สินค้าทุกชิ้นผมคัดเพื่อลูกโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้สินค้าที่คุณภาพและราคาย่อมเยานะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับ ที่ Shopee หรือ Facebook นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนสินค้าของเรามาโดยตลอดนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ และสนุกกับการช้อปปิ้งนะครับ สวัสดีครับ